Hello Triple P Review E P สิบห้า วันนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้าน Smile Cocktail Pattaya เหนือนะครับ ผมจะพาทุกๆท่านเนี่ยมาชิม Cocktail ระดับแชมป์จากสามบาร์เทนเดอร์นะฮะ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย ตามมา มาเลยครับ ตอนนี้ร้านนี้นะฮะเขามี renovate ใหม่ด้วย เดี๋ยวดูข้างในกันเลย เข้ามากันเลยฮะ จะเห็นว่าร้านตกแต่งใหม่น่านั่งมากๆนะครับ โดยเฉพาะโซนหน้าบาร์นะครับเป็นโซนที่อยากนั่งมากๆนะฮะแต่ยังนั่งไม่ได้ เพราะว่ามีคนนั่งแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ก็นั่งได้นะ แล้วก็ที่พิเศษมากๆก็คือตรงโซนอีกฟากหนึ่งก็คือเป็นโซนที่เขา renovate มาใหม่นะครับ เป็นโซนโซฟาให้เรานั่งสบายขึ้นนั่นเองก็คือทางด้านนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็นเก้าอี้หลุยส์นะครับ เรารอน้องๆสักครู่เดี๋ยวน้องๆจะเอาเมนูมาให้เราดูนะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นเมนูของที่ร้านนะครับ จริงๆร้านนี้มีเครื่องดื่ม Cocktail หลากหลายมากนะครับ ทั้งเมนู Cocktail ที่เป็นเมนูแบบ standard หากินได้ทั่วไปนะฮะ แต่วันนี้นะฮะ Triple P Review มาทั้งทีนะครับ เราจะไม่รีวิว Cocktail แบบธรรมดา เราจะรีวิว Cocktail เมนูแชมป์จากสามบาร์เทนเดอร์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าบาร์เทนเดอร์ทั้ง สาม คนทางนู้นกันเลยดีกว่า ไป ตอนนี้เราก็ move มาที่หน้าบาร์แล้วปกติเนี่ยร้าน Cocktail เนี่ยฮะมันจะต่างจากร้านเหล้าทั่วๆไป ถ้าเรากินแค่เหล้ากินแค่เบียร์เนี่ยเรานั่งที่โต๊ะตัวเองได้ แต่ว่าความสนุกของการกิน Cocktail ก็คือการได้มานั่งหน้าบาร์แล้วก็ได้คุยกับบาร์เทนเดอร์ บาร์เทนเดอร์แต่ละคนก็จะมี skill ในการ entertain ลูกค้าที่ต่างกันไป ซึ่งร้านเนี้ยบอกเลยว่า skill การ entertain นี่ไม่ธรรมดาแน่นอน อันดับแรกก็คือเป็นพี่ป้อมนะครับคว้ารางวัลอันดับ หก ของโลกมาแล้ว
เคยได้ครับเคยได้อันดับหกของโลก
เคยได้ อืมส่วนท่านถัดมาก็คือเป็นน้องเบล น้องเบลเนี่ยเป็นบาร์เทนเดอร์ที่ไปได้แชมป์ประเทศไต้หวันมานะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือน้องฟลุกนะครับ น้องฟลุกนี่ก็เป็นบาร์เทนเดอร์น้องใหม่ที่ได้แชมป์ภาคตะวันออกมานะฮะ เรียกได้ว่าร้านนี้มีบาร์เทนเดอร์สามท่านดีกรีแชมป์สามท่านเลยนะครับ เราจะมาสั่งเมนูเด็ดวันนี้นะฮะก็คือเมนูที่น้องเบลไปคว้าแชมป์ประเทศไต้หวันมานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวให้น้องเบลโชว์ skill การทำเมนูตัวนี้เลยดีกว่า
Smile Everyday ครับผม พี่เบลเอาคอนเซปต์ขนมไทยมาสร้างเครื่องดื่มแก้วนี้ครับ
ครับ
ผมยังไม่เคยได้ชิมเลยนะ
อืม
เพราะผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อเอาสายบุญไปอีก โอเคงั้นเดี๋ยวคนที่สองเป็นน้องฟุกมาเลย
เสร็จแล้ว เป็นน้องฟุกครับผม เป็นบาร์เทนเดอร์น้องใหม่ในวงการนะครับ ได้แชมป์ของภาคตะวันออกรายการ ที เอช เอ นะครับ หรือ Hotelier Hospitality นะครับ ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด
ซึ่งเมนูที่น้องจะมาทำให้เราได้ชิมในวันนี้มีชื่อว่า
มอร์แกนครับผม
มอแกลนอ่ามอที่แปลว่ายิ่งขึ้นไปแกลนยิ่งขึ้นไปอีกอ่าและเมนูสุดท้ายนะฮะจะเป็นเมนูพิเศษจากพี่ป้อมผู้ซึ่งเคยคว้าอันดับหกของโลกมาแล้ว
เอาอีก เอาอีก อุ้ยแต่นานมากแล้วนะ
ไม่เป็นไรถือว่าเคยได้ก็โอเคแล้วนะฮะ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเชิญพี่ป้อมโชว์เลยครับผม
ครับผม โอเคครับ เครื่องดื่มตัวนี้ชื่อว่า โอแมน นะครับ
ครับผมอุปกรณ์ในการชงก็เยอะมากเลยนะมีเตาแก๊สมีอบเชยมีเยลลี่นะฮะแล้วก็มีป่วยกั๊กด้วยชมภาพ insert ตรงนี้
ตัวแรกที่ใช้นะครับเป็น วี เอส โอ พี ครับผม
วี เอส โอ พี
เป็นบาลันดี
หมักประมาณ สิบสอง ปีขึ้นไปตัว วี เอส โอ พี นะฮะย่อมาจากคำว่า Very Superior Old Pine แปลว่าเหล้าที่มันหมักมานานมากๆนั่นเองนะครับก็คือเป็นบารันดีชนิดหนึ่ง
ตัวต่อมาที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวดัมบุยนะครับ
ดัมบุยเป็นลิเคียวก็จะติดหวานหน่อย
แล้วก็ ผมยังเติมความหวานด้วยน้ำผึ้งป่า
อันนี้จาก Amazon เลยนะฮะร้านกาแฟนั่นเองไม่ใช่
ป่าหลังบ้านนี่ครับ
<laughs> อ๋อป่าหลังบ้าน แล้วตอนนี้พี่ป้อมก็กำลังเติมเจลลี่แบร์เข้าไปเป็นเจลลี่เชอร์รี่ด้วยนะครับป่วยกั๊ก cinnamon และส้มนาเวล อันนี้พี่ป้อมกำลังมนุษย์อยู่นะครับ
คนครับคน
อ๋อคนคน <laughs> เกือบไม่มีคนตบ
เราไฟนะครับ ไฟมันจะบึ๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย Cocktail กระทะร้อนนะฮะเมนูเด็ดจากพี่ป้อมแม้จะดับไฟแล้วแต่ความร้อนของ Cocktail นี้ก็ยังไม่ดับไปนะจ๊ะเหมือนไฟในใจของพี่นั่นเองฮะมารีวิว Cocktail ร้านนี้ที่ไรได้เห็นเมนูไฟลุกทุกครั้งเลยนะฮะประทับใจกลับไปทุกที อี พี แรกเป็นลาวานะฮะบุ้มทีนี่แบบโอ้โหผมเกือบไหม้ส่วนเมื่อกี้ก็อลังการไม่แพ้กันนะครับ โอแมน
ขั้นตอนต่อไปครับ ผมจะทำเป็นโทวิ่ง ง่ายๆคือชาชัก
อืม หอมฟรุ้งฟริ้งเสิร์ฟคู่กับเบคอนด้วยนะฮะเป็นของคาว
ผมมี choice ที่สองให้ลูกค้าได้ทดลองก็คือจะมีชีสกับมะกอกดองเข้ามาเสริมให้
ครับ ครับ อืมอ่า
นะครับ รสชาติเครื่องดื่มจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตามวัตถุดิบที่ผมวางไว้ให้
เรียบร้อยแล้ว เมนูแชมป์ไต้หวัน เมนูแชมป์ภาคตะวันออก แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูจากพี่ป้อมผู้ซึ่งเคยคว้าอันดับ หก ของโลกมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ครบทั้ง สาม เมนูแล้วนะฮะ ซึ่งเมนูเด็ดของเราวันนี้ก็คือแชมป์ไต้หวันนะฮะที่มีชื่อว่า Smile Everyday ตัวนี้นั่นเองนะครับ ยิ้มทุกวันนะฮะเหมาะกับสายเขียวไม่ใช่ อันนี้ขนมไทยนะฮะ มาดูที่รูปรสกลิ่นเสียงก่อนนะฮะ รูปลักษณ์ดูดีมากนะครับ แล้วก็สีเป็นสีเขียวนะฮะ มีกลิ่นหอมจากใบเตยกลิ่นเหมือนกลิ่นขนมเลยนะครับ แม้ว่าส่วนผสมตัวนี้จะเป็นวอดก้าและเบียนโก้ที่มีความ burn เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูว่ามันจะ burn ไหม อืมนุ่มหวานอมเปรี้ยว แต่มีความหอมใบเตย เหมือนกินขนมจริง ๆ แล้วก็ไม่บาดคอเลยนะครับทั้งที่จริงๆ แล้วปริมาณแอลกอฮอล์ของตัวนี้ต้องบอกว่า สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์แต่กินง่าย ๆ แบบนี้นะฮะ เยี่ยมเลยฮะตัวนี้ต้องบอกว่าดึง character ของขนมไทยออกมาได้ชัดเจนมากๆ ก็ไม่แปลกใจเลยที่ตัวนี้จะได้แชมป์ของประเทศไต้หวันมานะครับ สุดยอดมากๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวขอไปที่เมนูตัวถัดมาเลยนะฮะจากน้องฟลุกที่ได้แชมป์ภาคตะวันออกมา
ฟลุก
ตัวนี้มีชื่อว่ามอแกลนนะครับ
แก
แปลว่า grand ยิ่งๆขึ้นไปอีก ตัวนี้มาจากวัตถุดิบอะไรบ้างนะพี่
จะมีวอดก้า blue liqueur peach liqueur
สีเป็นสีฟ้าสดใสน้ำทะเลนะฮะ ตกแต่งด้วยกุหลาบ top ด้านบนนะครับ กลิ่นเป็นกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นน้ำหวานเลย รสชาติจะติดเปรี้ยวหวานนิดๆทานง่ายไม่ขมเลยนะครับ แต่เหมือนจะมี feel peach peach มันจะมี aftertaste ของพีชกลุ่นกลุ่นในหัวกลุ่นอีกแล้ว คลิปที่แล้วก็กลุ่น
ใน
แล้วก็ได้ความเปรี้ยวจากส้มนะฮะ
มะนาวครับซาวมิกครับ
อ๋อขอโทษฮะ มะนาวจากซาวมิกนะฮะ แล้วก็มีกลิ่นส้มนิด ๆ จาก blue liqueur นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานง่าย ผมว่าตัวนี้เหมาะกับผู้ชายก็ทานได้นะ อืม แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับจากพี่ป้อมนะฮะ
โอแมน
มีชื่อว่า Old Man เรามาชิมกันเลยดีกว่า
ลุ้นมากเลยแก้วนี้
ลุ้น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 
ลุ้นมาก
กลิ่นเนี่ยยังคงไว้ซึ่งบาลันดีอ่ะบอกงี้ก่อน แต่ว่าถ้าเอาเบคอนมาวางตรงนี้แล้วดมเนี่ยก็จะเป็นบาลันดีบวกเบคอนนะฮะมีความ grill แล้วก็มีความเค็มๆอยู่ตัวนี้ ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับผู้ชาย เพราะว่าความบาลันดีมันค่อนข้างที่จะชัดมาก แล้วก็มีความหอมของเบคอนนะฮะเนื่องจากว่ามันอยู่ตรงปากแก้วเลยนะฮะแล้วก็ต้องชิมซะหน่อย เออเป็นอะไรที่เข้ากันฮะเบคอนแนวแดดเดียวอะประมาณนั้น
ไม่ได้
รสชาติเข้มข้นแล้วมาตัดด้วย Cocktail ที่มันละมุนมันก็เลยเป็นความลงตัวที่แบบไปกันได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชีสกับ
ชีสครับ
มะกอกดอง จิบก่อน อ่าจิบเสร็จนะฮะชีสกับมะกอก อืมอร่อยเนาะพอกินชีสกับมะกอกมันทำให้เรารู้สึกอยากจิบ เป็นเครื่องเคียงที่ผมว่าผมชอบ combo นี้มันเพลินมากเลยอะ
เดี๋ยวผมอธิบายตัวเบคอนนะครับที่ใช้เสิร์ฟกับเครื่องดื่มเป็นการดื่มเฉพาะคนที่เป็นคนที่ดื่มเก่งๆชีสกับมะกอกคือคนที่มีสไตล์
อืม อ๋อแสดงว่าเราเป็นคนมีสไตล์เพราะเราชอบชีสกับมะกอก
อ่าฮะ
It's the one and only D O Double G.
เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่แห่งการกิน Cocktail ที่ผมไม่เคยไม่เคยสัมผัสมาก่อนจากร้านอื่นนะฮะเมนูที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในวันนี้ก็คือ Old Man นั่นเองนะฮะปรบมือให้ Old Man หน่อยฮะอ่าอันนี้จากฝีมือของพี่ป้อมนะฮะที่คว้ารางวัลอันดับ หก ของโลกมานั่นเองนะฮะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเยี่ยมยอดทั้ง สาม เมนู เพียงแต่ว่าเมนูที่ผมชอบที่สุดคือ Old Man นั่นเอง ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ มีความเป็น special มากๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะร้านนี้เขาสามารถทำเป็นสไตล์แบบ Cocktail โอมากาเสะก็ได้ คือไม่ต้องดูเมนูพี่เขาก็ทำได้ สร้างสรรค์เมนูใหม่ๆให้เราได้เลยนะครับ ขอเพียงแต่ว่าบอกหน่อยว่าชอบแนวไหน
ประมาณไหนก็คือบาร์เทนเดอร์จะใช้วิธีการสนทนา นะครับแล้วก็จะรังสรรค์เครื่องดื่มให้ระหว่างนั้น
ผ่านไปแล้วนะฮะสามเมนูตั้งแต่แชมป์ไต้หวัน แชมป์ภาคตะวันออกของไทย แล้วก็บาร์เทนเดอร์ที่เคยคว้ารางวัลอันดับ หก ของโลกมาแล้วนะฮะ เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้ง สาม คนรวมกันอยู่ในร้านนี้ร้านเดียวนั่นก็คือร้าน Smile Cocktail Pattaya เหนือนั่นเอง ช่วงนี้ได้ข่าวว่ามี special ด้วย
มีครับ
อ่า special ก็คือเราพูดเป็นโค้ดลับแล้วกันนะฮะ
อ่าฮะ
สี่ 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 ฟินกันยาวๆตลอดทั้งคืนนะฮะ คือ special ของร้านนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรก็มาถามพี่ป้อมก็ได้ว่าขอ สี่ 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 ได้ไหม ยาวๆไปตลอดทั้งคืนนะครับใช่ฮะ
สี่สี่คนชอบสี่ครับ
วันนี้ Triple P Review และ Smile Cocktail ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมขอซัดแบบยาวๆหมดฟวบเลยแล้วกัน
สุดยอดเลยครับพี่
แป้งแป้งเลยแป้งแป้งอันนี้หอมหวานใบเตย เอกลักษณ์ขนมไทย ส่วนอันนี้ อือหือ หวานหวานพีชพีช อืม กลมกล่อม อือหือ โคตรดี เฮ้ย เฮ้ย เยิ้มเฉย บ๊ายบาย ชิว นี่ก็คือเมนูสุดพิเศษของทางร้านที่ชื่อว่า Together นะครับซึ่งจะซึ่งจะทำเสิร์ฟลูกค้าในเวลา ห้าทุ่มนั่นเองนะฮะทุกๆคนในร้านเนี่ยก็จะมาชนแก้วกันด้วยตัว Cocktail shot ตัวนี้นะฮะว่าแล้วก็ได้เวลา ห้าทุ่มแล้วเรามาชนแก้วกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนหยิบฮะ แฟบ พร้อมไหมฮะ เอาชนแก้วเชียร์เลย Together นะฮะจัดไปหมดแก้ว สดชื่น เงียบ